และยินดีต้อนรับเข้าสู่ FC Random ครับ ใน part นี้เราจะมา Random สุ่มทีมครับ เพื่อที่เราครับจะเข้าไปคุมทีมครับ และก็พาทีมทีมนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ครับ และแน่นอนครับวงล้อวันนี้นะครับผมที่เราจะสุ่มครับ เราสุ่มไปได้ในส่วนของลีกซีรีบีอิตาลีครับทุกคน และแน่นอนครับในส่วนของทีมซีรีบีอิตาลีเนี่ยเราก็ต้องมาสุ่มอีกทีครับว่าเราจะได้ทีมอะไร สุดท้ายครับเราได้ Frosinone ครับทุกคนเป็นทีมจากซีรีบีที่บอกได้เลยว่าโอ้โหชื่อหายไปจากสารระบบนานมากครับ แน่นอนครับการเข้ามาคุมทีม Frosinone นะครับผมก็เป็นจอห์นบอสคนเดิมครับกับการเข้ามาในปีแรกเนี่ยเราก็มาเซตระบบครับเปลี่ยนแผนของ Frosinone ครับให้เป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบ High Press ก่อนครับเราจะเน้นให้ Frosinone เนี่ยกลับมาเป็นบอล modern ครับ และก็เน้นฟุตบอลที่ดุดันนะ หากใครต้องการเติม FC Coin ให้นึกถึง เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกสะดวกและปลอดภัย มีให้เลือกช็อปแบบหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Xbox หรือว่าจะเป็นตระกูล พี เอส ก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ตามใจ พิเศษวันนี้ใช้ส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากเติม coin FC ให้นึกถึง เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม กันเลย ใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า ห้า ปี และผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่น คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย ซึ่งในปีแรกนะครับผมเราก็ได้สนนะครับผมในการยืมกองหน้าครับอย่างคริสเตียนโคฟาเน่ครับจากเลเวอร์คูเซ่นนะมาใช้เนี่ยหนึ่งปีครับ โดยไม่ได้มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดนะ ด้วย Frosinone ครับเป็นทีมจากซีรีบีเนี่ยนักเตะเรตติ้งต่ำมากๆครับ เราก็ต้อง บริหารจัดการให้ดีครับ เพราะเงินที่เราได้มาในช่วงปีแรกๆเนี่ยถือว่าน้อยมากๆครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมหลังจากที่เราเซ็นกองหน้าเข้ามาแบบยืมตัวเรียบร้อยครับ เราก็ได้ไปเซ็นนะครับผมทางด้านของวิกเตอร์โฟโฮครับจากปอร์โต เป็นกลางรับที่เราเนี่ยขอปอร์โตยืมมาใช้ก่อน หนึ่ง ปีครับ แล้วก็บวกออปชั่นซื้อขาดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ถือว่าเป็นกองกลางชาวเดนมาร์กที่ดูหน่วยก้านดีครับ potential น่าจะไปได้ไกล เราก็เลยคิดว่า ตัวนี้เนี่ยเราขอยืมมาก่อนปีแรกเสียแค่ค่าเหนื่อยเล็กๆครับทุกคน แล้วก็ปีหน้าอาจจะต้องเอาเงินไปทุ่มอีกทีนะฮะ ซึ่งภารกิจสำหรับปีแรกเนี่ยเราได้กองหน้ามาและกองกลางมาแล้ว ทีนี้เนี่ยแกนกองหลังต้องมาครับ ด้วย budget ที่จำกัดนะครับผมและเงินที่มีไม่เยอะครับเราเลยสนใจนักเตะอิตาเลียนครับทุกคน ก็คือทางด้านของโจวานนี่ลีโอนี่จากลิเวอร์พูลครับ ซึ่งราคาเลยก็ถือว่าต่ำเกินคาดนะ ผมก็เลยไปขอซื้อจากทางด้านของอันเดอร์สล็อตครับ สองจุดสี่ห้า ล้านปอนด์ครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมาก และอันเดอร์สล็อตเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างโอเคกับราคานี้นะฮะ เราก็เลยได้มาแบบถูกๆ และลีโอนี่ก็จะเข้ามาเป็นตัวแกนหลักแดนหลังให้กับเราในปีแรกนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับเราได้ทั้งหน้ากลางหลังเรียบร้อยครับ เราก็ต่อด้วยผู้รักษาประตูครับ ในราวผู้รักษาประตูเนี่ยผมไม่มี budget พอเลยครับที่จะไปเซ็นเข้ามาครับ ผมก็เลยใช้โอกาสในการ เซ็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงกับทีมใหญ่ๆอย่างมาเตียสเปรินกันทุกคน ประตูจากยูเวนตุสครับเราขอยื่นยืมหนึ่งปีเต็มนะ ซึ่งก็เป็นการแบ่งจ่าย สี่สิบ หกสิบ ครับ เราจ่ายค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงนะ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โอเคครับ กับมาเตียเปรินที่ผมว่าก็มีประสบการณ์ซีรีส์บีไม่น่ายากเกินไป ซึ่งแน่นอนนะครับผมจากการเล่นแร่แปรธาตุครับขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้บ้างครับ แล้วก็เราเนี่ยเน้นยืมซะมากครับ เราก็ยังเหลือเงินอยู่ราว สอง เอ็ม กว่าๆทุกคน ในรายของ สอง เอ็ม กว่าๆเนี่ยเราก็ได้เอาเงินตรงนี้ครับไปเซ็นดาวรุ่งตัวสุดท้ายเข้าสู่ทีมครับ ก็คือโจฮานมันซัมบี้ครับทุกคนเป็นกองกลางตัวรุก ซึ่งในรายนี้เนี่ยเราก็ไม่มีเงินมากพอแหละครับ แต่ว่าเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการ ยื่นให้เขาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ และก็บวก sell on clause ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ และในปีแรกครับ ห้า ตัวที่เราเซ็นเข้ามาครับ ก็น่าจะมาเสริมเกมที่แข็งแกร่งให้เราได้ในปีแรกนะ ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ก็คือมีผู้รักษาประตูอย่างเปรินนะครับ กองหลังอย่างริโอนี่ กลางรับอย่างโฟโฮ กองหน้าอย่างโคฟาเน่ และก็กลางรุกคนสุดท้ายอย่างมันซัมบี้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเปิดตัวมาในเกมแรกเนี่ยโคฟาเน่ก็ยิงได้ และเป็นการแอสซิสต์จากโมซัมบี้ด้วยครับที่พี่แกลงมาเป็นกลางรุกนะก็ถือว่าประสานงานกันได้ดีมากๆครับซึ่งแน่นอนนะครับผมในปีแรกในการแข่งขันค่อนข้างขับเคี่ยวกันอย่างเมามันครับเราเนี่ยจบอันดับที่หกของตารางครับซึ่งแน่นอนนะครับอันดับที่หกต้องไปลุ้นต่อที่เพลย์ออฟและสุดท้ายเนี่ยเราเข้าชิงเพลย์ออฟไปเจอกับมอนซ่าครับแน่นอนว่าการเจอกับมอนซ่าเนี่ย ถือว่าต้องยื้อกันไปในช่วงดวลจุดโทษครับและเราชนะได้ห้าประตูต่อสี่ครับคว้าแชมป์เพลย์ออฟและตีตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่ซีรีส์เออิตาลีได้สำเร็จในปีแรกครับโอ้โหถือว่าปีแรกเราเลื่อนชั้นผมว่าประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะฮะเข้าสู่ปีที่สองครับในปีนี้เนี่ยเราขึ้นมาอยู่ในการแข่งขันที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับเรามี budget อยู่ สิบ เอ็ม นะครับผมภารกิจแรกในปีนี้ก็คือการเซ็นขาดวิกเตอร์โฟโฮครับจากปอร์โต้ที่เรายืมมาในปีที่แล้วเราใช้เงินราวๆ เจ็ด เอ็ม เศษๆครับไปขอซื้อขาดและแน่นอนครับในรายของโคฟาเน่ที่เรายืมมาถึงยิงให้เรา สิบหก ประตูนะเราก็พยายามขอซื้อครับแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่ลงตัวจริงสุดท้ายเนี่ยโคฟาเน่ก็ไม่ได้ตามมาครับ ก็กลับต้นสังกัดอย่างเลเวอร์คูเซ่นไป แต่ถึงแม้เราจะไม่ได้โคฟาเน่ครับเราก็ได้ไปเจอกองหน้าที่เราเนี่ยใส่ shortlist ไว้ตั้งแต่ปีแรกครับเขาติดยืมตัวอยู่นั่นก็คือฟรานเซสโกกามาด้าครับ กองหน้าดาวรุ่งจากเอซีมิลานครับซึ่งราคาเนี่ยเพียงแค่ สอง เอ็ม เท่านั้นและเราเหลือเงินพอที่จะเซ็นในรายของกามาด้าอยู่แล้วครับในรายกามาด้าเนี่ยก็เข้าสู่ทีมเราด้วยราคา สอง เอ็ม และเป็นกองหน้าดาวรุ่งตัวจริงให้กับเราในปีนี้แทนโคฟาเน่ไปเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแล้วครับผมก็เหลือเงินราวๆล้านเศษนะครับผมเราก็ได้ไปเซ็นกองหลังวัย สามสิบสอง เข้ามาเสริมแนวรับนะครับอย่างเอริกเคอร์เบโร ราคา เจ็ดแสน เศษๆนะครับ แล้วก็เซ็นฟรีกองกลางอย่างเลแกนสเลเตอร์ครับ ชาวอังกฤษเข้ามาแบบ free agent นะ ซึ่งแน่นอนนะครับ ปีนี้เราก็เซ็นได้ประมาณนี้ครับ ด้วย budget ที่จำกัดจริงๆ สุดท้ายครับปีนี้นะเราจบอันดับ สิบหก ของตารางครับ ถือว่ารอดตกชั้นและเก็บ สามสิบเอ็ด แต้มยิงติดลบถึง ยี่สิบเจ็ด ลูกครับ บอกได้เลยว่าปีแรกเกือบโดนรับน้องแต่เรายังรอดครับ รอดปุ๊บบอร์ดบริหารก็พอใจครับ เพราะเราไม่ตกชั้นทำให้เราเนี่ยยังได้คุมทีมต่อ และทีมก็ยังอยู่ในซีรีส์เอต่อไปครับ ส่วนปีนี้นะครับผมสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทางด้านของฟรานเชสโกกามาด้าครับ ย้ายเข้ามาด้วยราคา สอง เอ็ม แต่ยิงไป ยี่สิบ ประตูครับในลีกถึงแม้ทีมจะจบ สิบหก แต่ยิง ยี่สิบ ประตูผมว่าถือว่าโดดเด่นมากๆครับในปีที่สอง เข้าสู่ปีที่สามครับ ปีที่สามเนี่ยเรายังอยู่ในซีรีส์เออิตาลีเช่นเดิมครับ แต่ว่า budget ยังคงเท่าเดิมที่ สิบ ล้านปอนด์ครับ ซึ่งในปีที่สามครับดีลแรกก็คือการเติมเกมรุกแหละครับ ผมอยากให้ทีมเรามีเกมรุกที่จี๊ดจ๊าดและคนแรกก็คือรูดี้บาจี้ครับ เราไปขอยืมจากบาร์เซโลนาหนึ่งปีครับ บวกออปชั่นซื้อขาดที่ หกจุดห้า ล้านปอนด์ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีกที่ผมว่ามี potential สูงครับ นอกจากนี้นะครับผมเราได้รูนี่บาจี้มาแล้วในส่วนของฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็ไปเจอทางด้านของไทริกจอร์จครับ ปีกจากแฟรงก์เฟิร์ต โดยเราเนี่ยจะขอยืมหนึ่งปีเหมือนกัน แต่ว่าออปชั่นซื้อขาดครับของไทริกจอร์จเนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนรูนี่บาจี้ครับ เขาเนี่ยใส่ออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ถือว่าแพงมากครับทุกคน บวกกับ sell on clause ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดุจัดๆ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากยืมเนี่ยเราก็ต้องตามน้ำไปก่อนครับทุกคน ถ้ามีตังปีหน้าก็ปิด แต่ถ้าเกิดไม่มีตังก็อาจจะปิดดิวไม่ได้ครับ ในที่สุดครับเราก็มีขวา และซ้ายครับเป็นปีกทั้งคู่ที่น่ากลัวมากๆครับมายืนให้กับเราในปีที่สามนะฮะ ซึ่งเงินเราก็ยังไม่ได้หมดเลยครับ เพราะว่าเราได้ทำการยืมสองตัวทุกคน ก็เสียแค่เพียงค่าเหนื่อยครับ เรายังมีเงินเหลือเราก็เลยเอาเงินเนี่ยไปเสริมแบ็คขวาครับจาก Sporting Lisbon อย่างเดียโก้ทราวาซอสด้วยราคา หกจุดห้า เอ็ม ครับ ในวัย ยี่สิบสาม ปีก็ยังคงพัฒนาได้อยู่ครับเราทราวาซอสเนี่ยก็อาจจะต้องมาปรับตัวเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเล่นได้ครับทุกคนสำหรับแบ็คขวาชาวโปรตุเกสรายนี้นะฮะเอาละหลังจากที่เรามาให้ความสนใจในส่วนแบ็คขวาเนี่ยตอนนี้เกมรับก็เริ่มที่จะต้องเสริมเข้ามาเพิ่มแล้วครับผมแน่นอนครับตัวต่อไปที่เราได้สนใจเข้ามาเนี่ยก็คือไทเลอร์เฟดดิกสันนะครับผมกองหลังดาวรุ่งจากแมนยู ซึ่งรายของไทเลอร์นี่ครับผมเขาเนี่ยยังไม่ได้ลงตัวจริงกับแมนยูและเราก็มีโอกาสจะไปขอยืมจากรูเบนอโมริมครับซึ่งแน่นอนนะครับผมไทเลอร์เฟดดิกสันเนี่ยก็จะเข้ามายืมหนึ่งปีกับทางด้านของโฟซิโนเน่โดยไม่มีการซื้อขาดนะเอาเข้ามาแทนทางด้านของเคอร์เบโร่นะครับผมในวัย สามสิบสาม ซึ่งเคอร์เบโร่เนี่ยก็เริ่มโรยราสุดๆแล้วแหละครับและสุดท้ายครับปีนี้นะครับผมด้วยการที่เราเสริมปีกตัวชีตมาครับเราจบอันดับดีขึ้นคืออันดับ สิบสี่ ของตารางครับเก็บไป สามสิบเก้า แต้มผลประตูยังคงติดลบเหมือนเดิมคือ ยี่สิบหก ประตูครับดีขึ้นแต่ว่ายังก็ต้องพัฒนาต่อไป แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยครับ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือรูนี่บาจี้ครับ ยิงไป สิบ ประตู ส่งไป เก้า แอสซิสต์ครับ ลงเล่นให้เราถึง สี่สิบสี่ เกม ส่วนไทริกจอร์จนะครับผมก็เล่น สิบสี่ เกมเท่ากัน ยิงไป ห้า แอสซิสต์ไป หก นั่นเองครับ และเข้าสู่ฤดูกาลที่ สี่ ครับ เรามี budget ขยับขึ้นมาเล็กน้อยครับ เป็น สิบสี่ เอ็ม นะ ปีนี้เนี่ยมี สาม คนที่เราจะต้องเลือกให้ไปต่อทุกคน ก็คือรูนี่บาจี้ครับไทริกจอร์จและก็ไทเลอร์เฟรดิกสันนะครับผม สาม คนนี้เราจะต้องซื้อขาดซะหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือรูนี่บาจี้เลยครับ เพราะเราดีลกับบาร์ซ่าไว้ที่ หกจุดห้า ล้านปอนด์ และสุดท้ายเราก็ปิดดีลบาจี้ได้สำเร็จตามที่ตกลงไว้ ส่วนจอร์จกับเฟรดิกสันก็จะกลับสู่ต้นสังกัดเดิมของเขา แน่นอนครับผมปีนี้เนี่ยเราก็ต้องเสริมกองหลังแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ไปเจอไอ้เจ้าหนุ่มโทเบียส สล็อตแซเจอร์ครับจาก พี เอส วี ตามสูตรเดิมครับเราขอยืมมาก่อน หนึ่ง ปีแล้วก็บวกออปชั่นซื้อขาดซึ่ง พี เอส วี เนี่ยเขาตั้งไว้ที่ เก้า เอ็ม ผมคิดว่าก็สมน้ำสมเนื้อ ในรายของโทเบียสเนี่ยก็จะเข้ามาครับเป็นกองหลังที่จะมาคู่กับเลโอนี่ในปีนี้แน่ๆแหละครับ อีกหนึ่งดีลต่อมาครับในรายของแบ็กซ้ายอย่างอันเดรกาเซียครับแบ็กซ้ายชาวอังกฤษที่เขาเนี่ยเป็นโลดแล่นให้กับจีโรนานะฮะแน่นอนว่ากาเซียเนี่ยโดดเด่นก็คือเรื่องของความเร็ว เราต้องการปีกที่มีความเร็วครับมาเล่นร่วมกับปีกของเราที่มีความเร็วมากๆอยู่แล้วครับทำให้ปีกของเราเนี่ยดูน่ากลัว ซึ่งเราก็ไปขอยืมกาเซียมาตามสูตรหนึ่งปีเหมือนเดิมครับส่วนออปชั่นซื้อขาดจากจิโรนาเนี่ยเขาตั้งไว้เพียงแค่ สี่ ล้านปอนด์นะฮะเราก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับปีหน้าถ้าเกิดเล่นดี สี่ ล้านปอนด์ผมว่าสบายมากๆ และเราก็บวกแบ็กซ้ายเข้าไปอีกหนึ่งคนในปีนี้นั่นเองครับต่อเนื่องครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูครับ เราหาใครไม่ได้จริงๆครับด้วยเงินที่จำกัดครับสุดท้ายเราก็ไปขอยืมมัตเตียเปรินอีกครั้งในวัย สามสิบห้า มาเฝ้าเสาและยูเวนตุสยอม เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็ถือว่าแก้ไขปัญหาประตูไปได้อีกหนึ่งปี และเขาก็เคยเล่นกับทีมเรามาไม่ต้องปรับตัวด้วยฮะซึ่งในปีนี้นะครับผมเราก็เสริมทัพได้ราวๆนี้แหละครับผมเงินที่เหลือเนี่ยเราเอาไปต่อสัญญากับทางด้านของโจฮานมันซัมบี้ครับกองกลางตัวรุกตัวเก่งของเราเนี่ยเพิ่มอีก สี่ ปีครับเพราะว่าน้องกำลังจะหมดสัญญา ซึ่งก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับและ preview squad ของเราครับสิบเอ็ดตัวจริงก็ตามนี้เลยครับถือว่าเป็นนักเตะที่ผมว่าโอเคขึ้นนะครับผมมีปีกที่จี๊ดจ๊าดมีกองหลังที่ดูแน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัว rotation มากมายครับแต่ว่าเราหาสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงตัวก่อนได้ในปีที่สี่ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับสุดท้ายครับปีนี้ปีที่สี่เราจบ สิบสาม ของตารางครับก็สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆครับยังดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ถึงครึ่งตารางบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพัฒนาต่อไปเข้าสู่ปีที่ห้าครับปีนี้เนี่ยเราได้ budget ดูดีขึ้นครับ ยี่สิบ เอ็ม นะทุกคนและในปีนี้ครับภารกิจแรกของเราก็คือการไปเซ็นขาดสล็อตซาเจอร์ครับและก็อันเดรกาเซียทั้งสองคนเนี่ยใช้เงินรวมราวๆสิบสามล้านปอนด์นะหนึ่ง ซี บี และก็หนึ่ง แอล บี ครับนอกจากนี้นะครับผมทางด้านของดิวระทึกขวัญครับก็คือ อาร์ เอส Roma ครับยื่นซื้อทางด้านของฟรานเชสโกกามาดากองหน้าตัวเก่งของเรา ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ครับ หลังจากที่เราได้เงินเข้ามาราวๆ แปดสิบ ล้านเนี่ยทีนี้ก็บันเทิงเริงไส้ครับ เราก็เอาเงินเนี่ยไปสานต่อเพื่อหาผู้เล่นที่เข้าท่าเข้าทางกับเราต่อไป แน่นอนครับคนแรกก็คือเราเอาเงินครับไปเสริมปีกซ้ายอย่างซามูเอล เอมบังกูล่าครับจากทางด้านของแบรเดอร์เวเมนนะ ในรายของเอมบังกูล่าเนี่ยจะเข้ามาแทนทางด้านของไทริกจอร์จที่เราเซ็นขาดไปได้ในปีที่แล้ว ซึ่งในรายของซามูเอลนะครับเราปิดดีลด้วยราคา สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับ sell-on clause สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นดีลที่ดุนะ แต่ว่าเราก็ต้องจำใจทำครับ ไม่งั้นนี่เราปิดดีลบังกูล่าไม่ได้แน่นอนนะฮะ ซึ่งต่อมานะครับผมการที่เราขายกามาด้าเนี่ยไปให้โรม่าเรียบร้อยทุกคน ประเด็นก็คือเราจะขาดกองหน้าตัวเป้าตัวเก่งของเราไปครับ ท้ายเนี่ยเท่าที่ตามหาตามสเปคอยู่นานครับ เราได้ไปเจอชิโดโอบีมาตินครับ จากทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด หลังจากที่เขาเนี่ยออกจากแมนยูไปค้าแข่งกับเบรนท์ฟอร์ด ดูจะมี status ที่ดีครับ แล้วก็เติบโตได้อย่างดี ผมก็เลยคิดว่าราคาที่เบรนท์ฟอร์ดตั้งไว้ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เรามีโอกาสที่จะซื้อครับ มาเป็นกองหน้าตัวเป้า และเราก็ปิดดีลได้สำเร็จครับสำหรับชิโดโอบีนะ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเราดู สิบเอ็ด ตัวจริงของเราผมว่าดูดีนะ ดูดีเลยแหละครับผม แต่ว่ายังขาดอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ก็คือในรายของผู้รักษาประตูที่มีปัญหามาอย่างยาวนาน เราไปขอซื้อดาบิดเดเกอาในวัย สามสิบแปด จากฟิออเรนติน่าครับ ซึ่งโอเคแหละครับ ดูวัยจะค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของ status ของ เดเกอาเนี่ย โอ้โห ผมว่ายังดีครับ ด้วยเงิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม สัญญา สาม ปี ผมว่าถือว่าค่อนข้างโอเค และเราก็ได้ผู้รักษาประตูตัวจริงแบบถาวรสักทีนะฮะ และสุดท้ายครับ ก็ถือว่าเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่ผมคิดว่าน่าประทับใจครับสำหรับปีนี้ เราได้เงินมาครับ เสริมนักเตะที่เข้าตามสไตล์ของเราครับ ในทุกๆตำแหน่งเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างดูดีมากๆครับทุกคน และสุดท้ายครับโฟซิโนเน่ก็จบอันดับ สิบเอ็ด ของตารางทุกคน <laughs> เป็นปีแรกครับที่เราจบกลางตารางสักทีครับทุกคนเราเริ่มเข้าใกล้หัวตารางบนเรื่อยๆครับ เข้าสู่ปีที่ หก ครับของโฟซิโนเน่ครับ ปีนี้เรามี budget ขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ คือ ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะฮะซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องตัดสินใจครับก็คือการตกลงปล่อยทางด้านของโจวานนี่ ริโอนี่ครับออกไปสู่ดอร์ทมุนด์ด้วยราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์คือเจ้าตัวเนี่ยขอขึ้น transfer request อันนี้เราก็เบรกเขาไม่ได้จริงๆครับจำใจต้องขายแล้วก็ได้ สามสิบห้า ล้านผมว่าก็ไม่แย่นะ เอาเงินตรงนี้เลยครับผมรวบรวมไปเสริมกองกลางตัวรับเข้ามาเสริมแกร่งอีกหนึ่งครั้ง ก็คือกองกลางดาวรุ่ง new gen อย่างเปเป้ครูวาสครับทุกคนจากปอร์โต้นะ ถือว่าเป็นกองกลางที่ดูทรงดีครับ แล้วก็ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ เป็นกองกลางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยราคา สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ก็ถือว่าโอเคนะ ซื้ออนาคตด้วยจากปอร์โต้ครับทุกคน ตัว ซี บี ครับที่จะเข้ามาแทนริโอนี่เนี่ยก็หาอยู่นานครับ สุดท้ายเนี่ยก็ไปจบที่ยาซินออซานนะครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นกองหลังครับชาวตุรกีครับจากกลัดบักนะวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งเลยครับ ก็จะเข้ามาแทนที่ของริโอนี่ด้วยนะครับผมและก็สตาร์คที่กำลังโรยราครับดูดีขึ้นนะสำหรับกองหลังแล้วก็จะมียาชินกับสล็อตซาเจอร์ยืนคู่กันณตอนนี้นะฮะซึ่งปีนี้ครับเราก็ไม่ได้เสริมเยอะนะ budget เราไม่ได้เยอะครับถึงแม้จะปล่อยเหลียวนี่ไปได้ครับและเราก็ได้เริ่มฤดูกาลเรียบร้อยสิบเอ็ดตัวจริงที่เราเสริมเข้ามาที่น่าจะแบกทีมได้ก็คือครูวาสครับกองกลางตัวรับและก็กองหลังอย่างยาซินผมว่าน่าจะดีนะสุดท้ายในปีนี้เราจบอันดับที่แปดของตารางถือว่าเราเคลื่อนขึ้นมาเลขตัวเดียวเรียบร้อยครับจากอันดับ สิบหก สิบสี่ สิบสาม สิบเอ็ด และก็อันดับที่แปด โอ้โหผมว่า ปีนี้ครับเราเติบโตสุดๆกับดาวรุ่งของเราที่น่าจะเก่งขึ้นนะส่วนอีกหนึ่งรายการคือโคปาอิตาเลียทุกคนเข้าสู่รอบรองแต่ว่าเราไปแพ้อินเตอร์ ห้าสี่ ตกรอบแอบเสียดายแต่ว่าก็ถือว่ามาได้ดีมากๆครับแต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมในปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากรายการต่างๆที่เราจบการแข่งขันไปเนี่ยก็คือชิโดโอบิมาตินครับพี่แกขึ้นเป็นดาวซันโวซีเรียอิตาลีและยิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตูในการลงเล่น สามสิบแปด เกมเอาแล้วปีนี้ชิโดพี่แกเฉิดฉายสุดๆและเป็นดาวซันโวในลีกอิตาลีเรียบร้อยเข้าสู่ปีที่เจ็ดครับปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อครับภารกิจแรกของเราก็คือการรั้งนักเตะสำคัญไว้ให้ได้ครับก็คือการต่อสัญญาวิกเตอร์โฟโฮครับเพิ่มไปอีกสี่ปีสำหรับกองกลางที่อยู่กับเราตั้งแต่ปีซีซั่นแรกครับทุกคนนอกจากนี้นะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่เรายากที่จะปฏิเสธมากครับก็คือการยื่นซื้อตัวของอาร์เซนอลครับให้กับโยฮานมานซัมบี้ครับกองกลางตัวรุกตัวเก่งที่เรตติ้งอยู่ที่ เก้าสิบสอง ณตอนนี้ครับเขายื่นมาให้เรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านครับโอ้โหเป็นเงินที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะทุกคนในรายของมันซัมบี้เราจำใจต้องขายทุกคนแต่เราก็ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยฮะหลังจากที่เราเสียกองกลาง ซี เอ็ม ครับกลางรุกตัวเก่งออกไปเรียบร้อยเราก็ไม่หากลางรุกเพิ่มครับทุกคนเราเปลี่ยนเลยครับเราเปลี่ยนมาเป็นระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยเราจะใช้กองกลางสามคนครับหนึ่ง ซี ดี เอ็ม แล้วก็สอง ซี เอ็ม นั่นเองครับโดยแน่นอนครับพอเราเปลี่ยนแผนเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยน target นะครับไปหากองกลางเชิง box to box ครับสุดท้ายเราก็ไปเจอในด้านของรูอานโรซ่าครับกองกลาง new gen ชาวบราซิเลียนครับจากบอร์นมัธนะครับในรายนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องครับด้วยราคาที่เราเสริมเข้ามาคือ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ก็น่าจะช่วยให้กองกลางเราดูมีมิติมากขึ้นครับและสามตัวก็น่าจะค่อนข้างลงตัวใช้ได้ครับนอกจากนี้ครับด้วยการที่เรามีเงินก้อนใหญ่จากการขายมันซัมบี้ครับเราก็ได้เอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆเช่นกองหลังครับชาวเนเธอร์แลนด์ เรตติ้ง แปดสิบห้า อย่างว a ลสเตอร์โกสนะครับผมตัวนี้เนี่ยราคา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ก็เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง และก็ต่อด้วยผู้รักษาประตูครับที่จะเข้ามาแทน เด เค อาร์ ครับที่กำลังจะอำลาในปีนี้นะเขาก็คือมาติโอ เอโปโรครับจากลิวส์ครับด้วยราคา สามสิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนนะครับผมอย่างที่บอกไปเขาจะเข้ามาแทน เด เค อาร์ เพราะว่า เด เค อาร์ กำลังจะ retire ในสิ้นปีนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ได้เอาเงินเนี่ยไปเสริมพลพรรคดาวรุ่งเข้ามาบ้างเลยครับผมเพราะว่าตัวจริงของเราผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะ และสุดท้ายท้ายสุดครับเราก็ได้ไปเสริมแบ็คขวาอย่างแบร์รี่เดวี่ครับอีกหนึ่งนักเตะ new gen ครับจากนิวคาสเซิลเข้าสู่ทีมเราด้วยราคา เก้า ล้านปอนด์ครับเป็นแบ็คขวาสำรองนะในรายของเดวี่ครับก็ถือว่าจะเข้ามาหมุนเวียนให้ squad มันดูแน่นขึ้นนั่นเองครับปีนี้เนี่ยฟอร์ซิโนเน่อาจจะเสี่ยงเล็กน้อยครับคือการเปลี่ยนระบบพอเปลี่ยนระบบปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเข้าใจแต่ผมเชื่อว่านักเตะที่เข้ามาลงระบบ สี่ สาม สาม ค่อนข้างลงตัวนะโดยกองหลังเนี่ยเราอัปเกรดเข้ามาครับเป็นวอลเซอร์โกแล้วก็กองกลางเป็นโลซ่าผมมองว่าโอเครวมถึงผู้รักษาประตูอย่างมาติโอเอโปโลด้วยครับตัวนี้ก็ถือว่าดูดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็คาดหวังตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าอันดับที่เราจบในปีที่แล้วก็คืออันดับที่หกนะฮะสุดท้ายครับโฟซิโนเน่ปีนี้จบที่สี่ของตารางครับเก็บ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มและก็คว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้ายได้สำเร็จเรียบร้อยโอ้โห ถือว่าเป็นปีที่เอาเลยครับผมเราสร้างมาเจ็ดปีเต็มครับปีนี้คือปีที่เราได้ตีตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเรียบร้อยโอ้โหปีหน้าไม่อยากจะคิดครับว่าจะบันเทิงแค่ไหนและในปีนี้ครับทางด้านของ เด อาร์ เนี่ยก็จะเป็นปีสุดท้ายอย่างที่บอกไปเขาจะ retire ในวัย สี่สิบ เขากำลังจะ retire ครับแขวนถุงมือด้วยวัย สี่สิบ ปีนั่นเองครับเข้าสู่ปีที่แปดครับปีที่แปดนี้เนี่ยเรามี budget เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบแปด ล้านปอนด์ครับเราเนี่ยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับ budget เลยสูงขึ้นนะปีนี้ครับเราก็ได้เอาเงินครับไปเสริมแกร่งครับในตำแหน่งแบ็คขวาที่ดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับเราก็ไปเสริมนักเตะ new gen อย่างลูเซโน คัตทานิโอครับชาวอิตาเลียนเป็นนักเตะจากอิปสวิชทาวน์ครับโออราวๆแปดสิบสองครับวัยยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นนักเตะที่พัฒนาต่อได้ครับเราเอามาสานต่อฟอร์มแล้วก็ราคา สามสิบ ล้านปอนด์ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละครับแน่นอนครับเราเสริมแบ็คขวาเสร็จแล้วแบ็คซ้ายก็ไม่ได้ปล่อยผ่านครับเราก็ได้ไปหาอดีตเด็กปั้นแมนยูอย่างแฮร์รี่อามาสครับตอนนี้เนี่ยพี่แกเรตติ้ง แปดสิบสาม และในวัย ยี่สิบห้า กำลังอยู่ในจุดที่กำลังกัดมันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปสู่ขอจากบราก้าด้วยราคา สามสิบสอง ล้านปอนด์โดยรวมแล้วครับผมเราเสียเงินให้กับแบ็คขวาซ้ายเนี่ยราวๆหกสิบ ล้านปอนด์ในปีนี้ครับซึ่งในรายของเชฟซอสครับก็จะได้ย้ายไปซบแอตเลติโกมาดริดครับด้วยราคา สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะก็เขาคงอยากออกไปอยู่ทีมที่ใหญ่ขึ้นครับซึ่งก็ไม่แปลกแล้วก็เสริมแบ็คขวาเข้ามาแทนแล้วด้วยนะซึ่งก่อนที่จะปิดตลาดนะครับผมเราก็ได้มอง squad ของเราเนี่ยแล้วผมมองว่าเฮ้ยยังขาดนะครับผมในส่วนของกองกลางเพราะเราใช้กลางสามนะไงอาจจะต้องเสริมกองกลางเข้ามาอีกหนึ่งครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเป็นทางด้านของแจ็คเอมบาก้าครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นกองกลาง new gen นะครับผมจากเซลตาบิโก ผมคิดว่าการดึงร่างของเอ็มบาก้าเข้ามาเนี่ยก็เป็นการช่วยเพิ่ม squad depth ที่ดีได้ในส่วนของแดนกลางนะ ราคาที่เราจ่ายไปก็คือเงินจากเทวซอสนั่นแหละ สามสิบจุดแปด ล้านปอนด์นั่นเองครับ สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกไปครับปีนี้เนี่ยผมว่าทีมของเราดูแน่นเครื่องมากขึ้นนะครับผมและได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ถือว่าผมว่าปีนี้เนี่ยนักเตะหลายๆคนที่เราเซ็นมาตั้งแต่ปีแรกก็เติบโตและอย่างดูดีมากๆ และสุดท้ายปีนี้ครับเราคว้าแชมป์ซีเรียอิตาลีได้สำเร็จนั่นเองโอ้โห ใช้เวลา แปด ปีครับกับการไต่เต้าจากลีก B เข้าสู่ลีก A และเราก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จครับโดยเก็บถึง เก้าสิบสี่ แต้มนั่นเองฮะ นอกจากนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีแรกของเราเข้าชิงกับบาร์ซ่าและสุดท้ายชนะบาร์ซ่าได้ สองหนึ่ง และก็คว้าถ้วยแชมป์ ยู ซี แอล มาได้สำเร็จแล้วโอ้โห แม่ถือว่า เป็นปีที่เริ่มความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคว้าสองถ้วยแชมป์มาครอง ซึ่งแน่นอนนะครับผมคนที่สำคัญมากๆก็คือชิโดโอบีครับปีนี้เนี่ยพี่แกก็แบกเยอะมากๆครับกับการยิงประตูและสุดท้ายเราก็มอบสัญญาใหม่ให้กับเขาครับโดยบวกอีกสี่ปีและก็ให้เขาเป็นนักเตะ crucial ของทีมไปเลยฮะเข้าสู่ปีที่เก้าครับทุกคนเรามี budget นะครับบวกเพิ่มมาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับในปีนี้เนี่ยเราลองมองย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะผมมองว่าทีมของเราได้แชมป์ซีเรียเอคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ครับแล้วก็ squad ถือว่ายังอยู่ในอายุที่เติบโตได้ครับผมเลยไม่ได้เสริมใครมาแทนที่มากมายทุกคนการเสริมในปีนี้ครับเป็นการเสริมที่จะทำให้ทีมเนี่ยดีอยู่แล้วและหนุนเสริมให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับทุกคนก็คือการเสริม squad depth เข้ามาคนแรกครับก็คือทางด้านของเบนจามินชีเบ้ครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นกองหน้าดาวรุ่งจากอาร์เซนอลครับเราก็ไปเซ็นมาสี่สิบล้านเอามาหมุนเวียนกับ โอ บี นั่นแหละครับส่วนหนึ่งคนครับก็คือปีกหมุนเวียนอย่างมัตเทียริเบรารีครับตัวนี้ก็มาจากคาทันซาโรจากซีรีบีครับเป็นทีมที่ไม่ได้ใหญ่ครับแต่ว่าเรตติ้งเขาดีซึ่งในปีนี้นะครับผมเราเสริมแค่สองและการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นครับ รายการแรกก็คือซุปเปอร์คัพนะฮะเรามีโอกาสได้เข้าไปเจอกับปอร์โต้ครับในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและในเกมนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังครับชิโดบีพี่แกกดแฮตทริกสามประตูและพาเราคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพได้สำเร็จครับซึ่งในแต่ละประตูของชิโดบีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมและก็ทักษะการเข้าทำที่ดูดีมากๆของ Frosinone ครับและนี่ถือว่าเป็นถ้วยแรกครับซุปเปอร์คัพของ Frosinone ครับที่ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆครับหลังจากนั้นครับมาสู่ท้ายปีครับปีนี้เรายังคงคว้าแชมป์ซีเรียเอได้ต่อเนื่องครับเป็นสองสมัยซ้อนแต่ว่าปีนี้เนี่ยจะเก็บคะแนนได้น้อยลงคือเจ็ดสิบห้าแต้มครับห่างจากเดิมยี่สิบแต้มเลยนะเอาจริงผมว่าปีนี้เนี่ยทีมทุกทีมดูสะดุดกันหมดเลยแต่ว่าเราก็ยังชิงความได้เปรียบและคว้าแชมป์สมัยที่สองติดมาได้ครับและโคปาอิตาเลียครับเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่เราไม่เคยได้และปีนี้เราทำสำเร็จครับโดยการเข้าไปชิงกับโรม่าและชนะได้ สามหนึ่ง ครับเก็บโคปาอิตาเลียเพิ่มมาได้อีกหนึ่งแชมป์นั่นเองครับและสุดท้ายครับเราก็คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้เป็นสองสมัยซ้อนโอ้โห กับการเอาชนะเบียเรียลได้ สามศูนย์ แบบเละตุ้มเป๊ะครับและแน่นอนครับเดินทางมาถึงปีที่สิบครับปีนี้เนี่ยคล้ายๆกับปีที่แล้วครับ ไม่ได้มีอะไรที่เราต้องเสริมมากมายที่เราจะเน้นก็คือ squad depth ให้ทีมเนี่ยมันแน่นกว่าเดิมครับเราได้เสริมสองคนแบบแพ็คคู่แบบแบบรวดเร็วคือคนแรกเนี่ยก็คือเฟลิกเมชาครับกองกลางตัวรับวัยสามสิบสาม เรตติ้งที่แปดสิบห้าเนี่ยถือว่ายังดีนะกับวัยสามสิบสามครับผมก็เลยดึงเขาเข้ามาครับจากโอซาซูน่าด้วยราคายี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองครับเอามาเพิ่มเรื่องของความนิ่งครับแล้วก็ประสบการณ์ ในการเล่นกองกลางตัวรับนั่นเองครับอีกหนึ่งคนเนี่ยก็ไม่ใช่ดีลใหญ่ครับก็คือโทมาโซมาซิน่าครับเป็นผู้รักษาประตู new gen จากบอร์นมัธนะครับซึ่งเราก็เอาเขาเนี่ยเข้ามาเป็นประตูมือสองแล้วก็ราคาไปแค่สิบห้าล้านเองนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปครับปีนี้เนี่ยเราค่อนข้างพอใจกับสิบเอ็ดตัวจริงจากปีที่แล้วมากๆครับและสำรองปีนี้เนี่ยเราก็ยัดใส่เข้าไปอีกสองคนผมมองว่าเป็นปีที่ดีมากๆและก็คาดหวังว่าน่าจะมีฟอร์มที่ดีไม่ต่างจากสองปีที่ผ่านมานะฮะสุดท้ายครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สิบครับเราคว้าแชมป์ ซีเรียเอสมัยที่สามติดต่อกันได้สำเร็จและเรากลับมาเก็บถึงเก้าสิบสองแต้มได้แบบแข็งแกร่งมากๆครับนอกจากนี้ครับเรายังบวกถ้วยซุปเปอร์คัพอิตาเลียครับโดยการเอาชนะเอซีมิลาน สามหนึ่ง เพิ่มมาอีกหนึ่งถ้วยและก็บวกถ้วยซุปเปอร์คัพครับที่เราขยี้เบนฟิก้ามาได้ สองศูนย์ อีกหนึ่งถ้วยและสุดท้าย ยู ซี แอล ปีนี้น่าผิดหวังเล็กน้อยทุกคน เราเนี่ยไปแพ้บาร์ซ่าตกรอบแปดทีมครับอดลุ้นแชมป์สามสมัยติดสำหรับ ยู ซี แอล นะก็ปิดฉากลงตรงนี้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับผมทิ้งท้ายกันเล็กน้อยครับสำหรับนักเตะอย่างชิโดโอบีครับเขาก็สามารถคว้าดาวซัลโวในปีนี้สำเร็จส่วน top assist เนี่ยเหลือเชื่อเหมือนกันเพราะว่าเป็น ซี ดี เอ็ม อย่างเปเป้ครูวาสครับทุกคนกลางรับที่ assist ได้เยอะเนี่ยผมว่าก็ถือว่าต้องให้เครดิตเยอะมากๆนะนอกจากนี้นะครับผมชุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังไปอีกได้ไกลมากๆทุกคนเอาละครับผมและนี่คือทั้งหมดสิบซีซั่นนะครับผมของ Frosinone ครับในรายการ FC Random ใน part ต่อไปเนี่ยทีมที่เราได้ Random จะเป็นทีมอะไรฝากติดตามให้กับช่อง Big Boss What the Fuck ด้วยแล้วกันนะครับผมแน่นอนว่าถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับคนละครั้งนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากให้ของขวัญอยาก ให้ Super Thanks เนี่ยก็ก็สามารถทำได้อยู่ที่ใต้คลิปเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนหวังทุกคนจะสนุกสนานนะครับผมและเจอกันใหม่ใน part ต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ